สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เนาะพี่น้อง มาเลี้ยงปู่ตาเนาะ บ้านเทพาเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พี่นางหลานเนาะพี่น้อง เพิ่นพาลูกหลานมาเลี้ยงพ่อปู่ เพิ่นสิเดินทางกลับกรุงเทพฯ ไปทำงานทำการเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ก็กำลัง <laughs> ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ มา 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 ขึ้นมาลูกหลานทุกผู้ทุกคนขึ้นมาโลด พี่น้องเนาะ ก็อยากให้เลี้ยงปีใหม่ ทำปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าปีใหม่เนาะพี่น้อง ปีนี้ก็ 2568 แล้วเนาะพี่น้อง ให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนมีความสุขนำกันเด้อ ทุกผู้ทุกคน เป็นเพื่อน FC ต่างๆ ของบ่าวลองเนาะพี่น้อง ให้อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวยเด้อ บ่เจ็บบ่จนเด้อพี่น้องเอ้ย โชคดีปีใหม่ทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้อง เพิ่นก็พ่อปู่เฮาคือเก่าเนาะพี่น้อง ก็ปู่บ้านเทพาของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
ไห น้ำส้มน้ำหวาน ขนม ผลไม้ มีหมด
มีครบทุกอย่าง ของหวานของคาว
มาถวายในมื้อนี้ ผู้นำเบิ่งนำแยงนำรักสมรักษาคุ้มครอง ผู้ให้เห็นเขายังเขาว่าไปเลยมาของเขาเอ้ย
ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ ให้นำรักสมรักษา อย่าให้มีพันธยายไปอิหยังต่างๆ อุบัติเหตุอิหยังก็อย่าให้เกิด เว้าเอา เว้าเอา เออ อธิษฐานเอา อธิษฐานเอา เว้าเอาโลด
ไปส่งลูกส่งหลานตลอด รอดฝั่งรอด คนเขาอยู่เขาเซาพุ้นล่ะ อย่าให้มีอุปสรรคทั้งสิ้นเด้อพ่อใหญ่ เฮ็ดหยังก็อย่าให้ของให้ค่า ให้ล่วงให้ดี สากันมันเกมันได้ก็ตีหัวมันลง
เก่าล่ะ เออ พี่น้องก็มีเสียงรบกวนนี่เด้อพี่น้องเนาะ มันบ้านใกล้ถนนเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวลองคงสิจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้กันเนาะพี่น้อง คลิปหน้าไปติดตามกันใหม่ มื้อนี้บ่าวลองกล่าวคำว่าสวัสดีครับ